StarBeats Tarot Reading.
สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่กำลังชม Starbeat Tarot Reading ในขณะนี้หมอยิปซีวาวีกลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันเสาร์เวลาเดิม เพิ่มเติมด้วยการส่งกำลังใจให้ทุกท่านในทุกหนแห่งในแบบสังคมออนไลน์ ในรูปแบบฉบับไพ่ยิปซี เป็นศาสตร์การทำนายที่ใช้วิธีอ่านความหมายบนหน้าไพ่อย่างกว้างไม่เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่ง และทำนายภาพรวมของชีวิตอนาคตของคุณค่ะ วันนี้เรามาฟังคำทำนายดวงชะตาล่วงหน้าของผู้ที่เกิดใน เจ็ด วันกันนะคะ จากหมอยิปซีวาวีค่ะ ทุกคนพร้อมเปิดใจตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ คนเกิดวันเสาร์หมอยิปซีวาวีหยิบได้ The Temperance ไพ่หมายเลขสี่ไพ่จักรพรรดิกลับหัวอีกแล้วนะคะ ความหมายจากหน้าไพ่เป็นผู้ที่ใช้อำนาจในการบังคับปกครองด้วยความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป จนเกิดปัญหากับคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักผู้ที่เกิดวันเสาร์คนโสดระวังจะโดนหลอกนะคะ เพราะว่ามีคนแค่หวังแค่รักลวงๆแล้วก็จากคุณไปค่ะ ให้สังเกตพฤติกรรมของคนที่เข้ามาอย่างมีสติด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของคนมีคู่ ความรักของคุณจะมีความรู้สึกหึงหวงกันมากเกินไป ไม่เว้นแต่ละวันค่ะ คุณควรจะพูดจากันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ขอแนะนำอีกนิดนึงนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะเริ่มต้นเดินตามความปรารถนาของหัวใจ จงก้าวเดินไปอย่างมุ่งมั่น แล้วคุณจะได้ค้นพบสิ่งที่ตามหาในที่สุดค่ะ ในมุมมองของไพ่ยิปซี หมอยิปซีวาวีนำคำทำนายมาอธิบายในฐานะต้นไม้แห่งชีวิตด้วยความเข้าใจคุณในแต่ละช่วงเวลาสำคัญ มากกว่าการยึดมั่นถือมั่นในคำทำนาย โชคชะตาฟ้าลิขิตเพียงอย่างเดียวไม่พอค่ะ คุณจะสัมผัสได้ว่าไพ่ยิปซีเปรียบเสมือนเพื่อนที่พร้อมจะแบ่งปันสุขและทุกข์ของคุณ และช่วยแนะนำแนวทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาต่างๆรอบได้ คุณจะสัมผัสได้ว่าไพ่ยิปซีเปรียบเสมือนเพื่อนที่พร้อมจะแบ่งปันความสุขความทุกข์ของคุณ และช่วยแนะนำทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆรอบด้านให้คุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจค่ะ เพราะหมอยิปซีวาวีพร้อมจะเคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์นะคะ สวัสดีค่ะ
นั่นก็คือคำทำนายครบทั้ง เจ็ด วันและก็เป็นคำทำนายล่วงหน้านะคะ อีก เจ็ด วันข้างหน้าของคุณเป็นที่เรียบร้อยจากแม่หมอยิปซีวาวีแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่นะคะ Starbeat Tarot Reading Starbeat อ่านไพ่ทาโร่นะคะ ทาง Facebook Fanpage BEATs FM Station และ YouTube BEATs FM นะคะ มาเจอกันแน่ทุกวันเสาร์อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ฟังมาถึงตอนนี้ชมมาถึงตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจหัวใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่ง เอาคำทำนายผลนะคะไปและอย่าลืมนะคะใคร ทำมาค้าขายเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ส่วนใครปฏิบัติภารกิจหน้าที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคง และที่สำคัญทั้งหมดนี้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ดิฉันไปแล้วนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เจอกันเสาร์หน้าทุกเสาร์เราเจอกัน Starbeat Tarot Reading Starbeat อ่านไพ่ทาโร่กับดิฉัน วี เจ เวลินซี นักจัดรายการคลื่น BEATs FM Station วิทยุออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลาแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปแล้วนะคะ
Starbeats Tarot Reading รู้ผลคำทำนายได้ก่อนใคร พร้อมเจาะลึกในทุกเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และวิธีมูให้ปังยิ่งกว่าใคร กับยิปซีวาวี Starbeats Tarot Reading ทุกคืนวันเสาร์สองทุ่มทาง Facebook Beat เอฟ เอ็ม Station และ YouTube Channel Beats FM Starbeats Tarot Reading.